สวัสดีครับสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปนี้เป็นของคุณก็ได้นะครับ เป็น message เป็นข้อความถึงจิตวิญญาณของคุณถึงพลังงานของคุณนะครับ จากใครก็ตามนะครับ จากพลังงานใด ๆ ก็ตามในจักรวาลนี้นะครับ คุณได้ Wombat Spirit Be at Home นะครับ มี Warp Spirit Something Light String นะครับ แล้วก็ บางครั้งนะครับชีวิตก็เจ็บปวดนะครับ แล้วก็มี Prioritize Rising My Vibration นะครับ ก็บางคนตอนนี้อยู่ในพลังงานของความเจ็บปวด อยู่ในพลังงานของความเศร้า อยู่ในพลังงานของความคิดมาก อยู่ในพลังงานของความกังวล อยู่ใน low vibration ต่างๆครับ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็น message เลยนะครับ วันนี้อาจจะเป็นลักษณะเหมือนจริงๆ คุณปลอดภัยครับ จริงๆ คุณ safe ครับ คุณอยู่ที่ที่ปลอดภัยของคุณแล้วนะครับ Be at home เนี่ยบางคนนะครับ อยู่ในบ้านเนี่ยนะครับ message ตรงนี้เป็นในเรื่องของความรู้สึกภายใน คุณต้องกลับไปดูนะครับ สิ่งที่คุณเจ็บปวดต่างๆนี้นะครับ มันกระทบความรู้สึกภายในของคุณอย่างไรบ้าง ทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างทำให้คุณเกิดการตระหนักรู้หรือตื่นตัวอะไรบ้างนะครับ ในชีวิตของคุณ จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าเนี่ยตอนนี้มันคือช่วงจังหวะเวลานะครับ บางคนอยู่ ในเรื่องของ ต้องคิดต้องตัดสินใจต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ คือบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่ เมื่อเราพูดถึงต่อนะครับ เหมือนโดนต่อต่อยแล้วเราจะปวดนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าตอนนี้จิตวิญญาณของคุณหรือพลังงานต่างๆ ที่คุณมาเจอนะครับ น่าจะ กำลังบอกกับคุณว่า ชีวิตที่เจ็บปวดของคุณนี้นะครับ เพื่อให้คุณได้พบเจออีกเส้นทางหนึ่งที่ใช่สำหรับคุณมากที่สุด บางคนนะครับ อาจจะเขาเรียกว่าหลังจากนี้นะครับ เมื่อคุณปรับพลังงานหรือ ปรับคลื่นความถี่ของตัวคุณเองได้เนี่ย คุณจะไปพบเจอเส้นทางที่ใช่มากที่ขึ้นก็ได้ มาดู message นะครับ Stay optimistic and make a conscious decision to raise your vibration by focusing on positive even in dark and difficult times. Your heightened vibration will then attract more light, happiness and positive opportunities and experience นะครับ ก็เนี่ยครับเป็น message นะครับ เหมือนคุณต้อง จริงๆ แล้วสิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันคือพลังงานที่คุณ attract เข้ามานะครับ บางคนคือกังวลวิตกกังวลนะครับ หลาย ๆ อย่างจริง ๆ คุณ เมื่อคุณทำให้พลังงานของคุณมั่นคงได้ หรือรู้สึก safe รู้สึกปลอดภัยจากความรู้สึกภายในได้เนี่ยหรือไม่ได้กังวลนะครับกับสถานการณ์ต่างๆ แต่คุณรู้ว่าสถานการณ์ต่างๆ หรืออุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาเนี่ยมันมีเมล็ดพันธุ์ของโอกาส มันมีเมล็ดพันธุ์ของสิ่งดีๆ ให้คุณอยู่เสมอดังนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณกำลังบอกคุณว่า ถ้าคุณเจอความเจ็บปวดนั่นแสดงว่าถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนเส้นทาง หรือถ้าคุณเจอความเจ็บปวด ถึงเวลาที่คุณต้อง healing เยียวยาตัวเอง เพื่อให้ไปพบเจอกับสิ่งดีๆก็ได้ ดังนั้นนะครับปรับขึ้นความถี่นะครับ ตอนนี้จริงๆแล้วความถี่ของคุณนะครับ ต้องการความถี่ในการสั่นสะเทือนของความรักความสุข ความปิติ ความสนุกสนานให้อยู่ในพลังงานบวกมากที่สุดนะครับ ถึงจะ ถึงจะ เขาเรียกว่าถึงจะมีเขาเรียกว่าดึงดูด attract สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ตอนนี้นะครับคุณโอเคนะครับ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ขอให้คุณลองดูรอบๆตัว ถ้าคุณยังมีบ้าน ถ้าคุณยังมีเงินเดือน ถ้าคุณยัง มี อะไรดีๆอยู่ครับ ลองหาสิ่งดีๆที่อยู่ใกล้ๆคุณนะครับ รอบๆข้างคุณนะครับ ถ้าคุณยังมีลมหายใจอยู่ นั่นแสดงว่าคุณยังมีของขวัญดีๆที่จักรวาลมอบให้คุณอยู่นะครับ มาดูกันนะครับว่ามีคำแนะนำมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับสำหรับคนที่มาเจอ I take inspire action towards success นะครับ คุณต้องสร้างนะครับเขาเรียกว่า คุณต้องเห็นถึง inspiration ของชีวิต คุณต้องเห็นถึงแผนที่ในชีวิตของคุณ คุณต้องเห็นถึงเป้าหมายในอนาคตของคุณนะครับ คุณต้องเขียนออกมานะครับ แล้วก็ attract สิ่งดีๆ จริง ๆ แล้วเนี่ยสำหรับคนที่มาเจอนะครับ ผมมองว่าสิ่งที่ divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะบอกกับคุณ เมื่อคุณเขียนเรื่องราวของคุณขึ้นมานะครับ คุณสามารถสร้างเรื่องราวที่ประสบความสำเร็จ หรือคุณสามารถสร้างเรื่องราวดี ๆ ได้นะครับ จากอะไรครับ จากความคิดของคุณนะครับ เมื่อคุณเกิดความคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา มันจะไปส่งผลในความเชื่อพื้นฐานของคุณ เมื่อความเชื่อพื้นฐานของคุณก็จะส่งไปจิตใต้สำนึกของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณนั่นแหละครับ ก็จะสั่นสะเทือนออกมาเป็นความจริงให้คุณได้เจอ ดังนั้นตอนนี้ความจริงที่คุณได้เจอที่ความเจ็บปวดหรืออะไรต่างๆ คุณต้องสำรวจดูว่ามันมาจากภายในของคุณ หรือมันมาจากส่วนไหนของคุณ มาจากสถานการณ์ภายนอกที่คุณไม่สามารถควบคุมได้หรือเปล่า ดังนั้นวันนี้เป็น healing message นะครับสำหรับทุกๆคนนั่นเอง